ในปัจจุบันนี้นะครับเทรนด์รถบ้านหรือการนำเอารถเก่าเนี่ยไปทำเป็นที่พักเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยทีเดียวในประเทศไทยเราเองด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็เลยจะพาคุณไปดูอีกไอเดียหนึ่งนะครับของบริษัทที่มีชื่อว่า Shinki Bus นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทขนส่งที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น ก็ได้มีการนำแผนที่จะเอารถบัสที่ให้บริการในเมืองฮิเมจิและพื้นที่โดยรอบนั้นมาให้บริการในรูปแบบใหม่นะครับก็คือซาวน่าบนรถบัสนั่นเองโดยใช้ชื่อว่า Sabus นะครับซึ่งก็มาจากคำว่าซาวน่าและบัสนั่นเองนะครับบริการนี้เกิดขึ้นจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาที่มีผลกระทบต่อการเดินทางของคนโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้มีคนท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวลดลงเป็นจำนวนมาก วิถีชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไปนะครับอุตสาหกรรมการขนส่งทั้งหมดหรือโลจิสติกทั้งหลายเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้น Shinki Bus นะครับก็เลยเปลี่ยนรถบัสประจำเมืองที่เลิกใช้งานแล้วให้กลายเป็นห้องอบไอน้ำหรือซาวน่าอย่างเต็มรูปแบบนะครับและภายในรถบัสเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับการออกแบบใหม่ให้สวยงามนะครับตามข้อมูลที่เขา ประชาสัมพันธ์ออกมานะครับเขาบอกว่า Sabus นี้นะครับก็ตั้งใจที่จะจอดไว้ในพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับการจัดกิจกรรมพิเศษนะครับแต่เนื่องจากว่าห้องซาวน่านี้ถูกดัดแปลงมาอยู่ในรถนะครับซึ่งก็จึงเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นห้องซาวน่าเคลื่อนที่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คาดว่า Sabus นี้นะครับก็จะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ก็คือปีหน้านั่นเองและรถบัสซาวน่านี้ก็เป็นเพียงแค่บริการกลุ่มแรกนะครับในโครงการนำเอารถบัสเก่ามาใช้ใหม่ของบริษัท Shinki Bus เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทเองก็กำลังวางแผนที่จะสร้างห้องรับเลี้ยงเด็กบนรถบัสด้วยนะครับรวมไปถึงห้องอาบน้ำเคลื่อนที่นะครับซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดว่านำไปใช้ในพื้นที่ที่ในถิ่นทุรกันดารหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่ประสบภัยในอนาคตนะครับแต่ในข่าวก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าระบบไฟฟ้าในรถนั้นเขาใช้ระบบอะไรนะครับเป็นพลังงานหมุนเวียนหรือเปล่าหรือเป็นโซล่าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่พัฒนาให้เกิดการใช้พลังงานหมุนเวียนและพลังงานสะอาดได้นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีความยั่งยืนแบบครบวงจรเลยทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำปรับใช้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วรถบัสเก่าๆหรือรถขนาดใหญ่เนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยก็วิ่งตามถนนเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ